Bonjour, bonjour, ça va bien? Oui, oui, ça va très bien. Oui, et vous?
สมมุติว่ามีนะคะ เอาใหม่ เวลาเราจะดื่มนะคะ ชนแก้ว คนฝรั่งเศส เขาก็จะพูดว่า Santé นะคะ วัฒนธรรมของคนฝรั่งเศสนะคะ เวลาเราจะชนแก้ว เราก็จะพูดว่า Santé แล้วก็มองตา ผู้ที่เราจะชนแก้วด้วยนะคะ ต้องมองตาด้วยนะคะ เป็นมารยาททางสังคมนะคะ มองตาแล้วก็พูดว่า Santé แล้วก็ Santé ก็แปลว่าสุขภาพนะคะ เพื่อสุขภาพ แล้วก็จิบอย่างสวยงามนะคะ ทีนี้เราอาจจะพูดว่า à la vôtre à la vôtre à la vôtre นะคะ ซึ่งมาจากคำว่า à votre santé นะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็จะมีอยู่สามคำนะคะ ก็คือคำว่า santé หรือเราจะพูดว่า à la vôtre นะคะ หรือมาจากคำว่า à votre santé ก็คือเพื่อสุขภาพนะคะ สังเกตว่า santé à la vôtre à À votre santé เห็นความแตกต่างไหมคะ ตรง à la vôtre ตรง vôtre จะมี l'accent circonflexe นะคะ ที่เป็นรูปหมวกอยู่ ส่วนตรง à votre santé ไม่มี l'accent circonflexe นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของหลักไวยากรณ์ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่จะไปดื่มไปจิบไวน์กับเพื่อนๆนะคะ ลองนำสามคำนี้ไปพูดกับเพื่อนๆนะคะ Santé à la vôtre หรือ à votre santé ค่ะ สำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt à la prochaine.